ไปตามท้องเรื่องก่อน อ่านชื่อไปตามท้องเรื่อง ขอบคุณสำหรับอ่า สิบเลิฟนะคะสิบเลิฟ กับสามล้านดวงตานะคะ อันนี้เผาไว้ตะว่านนะจ๊ะนี่ เรามาปอกเรามาล้างแล้วเรียบร้อย ปอกล้างแล้วเรียบร้อยเราก็มาเคียน เอาส้อม ส้อมขูด ยามเฮ็ดกินเราก็สำบาย เอาไว้สมกก็จะไว้สมกใส่หมู ซุปไปกินดูแล้ว ซุปกินบ่อยแล้ว ขูดให้มันเป็นเส้นๆ ไว้หมก หมกก็ได้ซุปก็ได้จ้ะนี่ บางคนเอาไปแกงเสยเด้ ช่วงนี้หน่อไม้ออกเนาะเราก็กินหน่อไม้กันเนาะ ก็ประหยัดกับข้าวไป เป็นบางขณะ สไตล์น้อยเนาะเอ่อสไตล์น้อยน่ารัก ทักทาย จ้า <coughs> ขอบคุณนะคะ <coughs> แต่ยังเติมหาหลักกิโลอยู่เด้อจ้ะเด้อ หาหลักกิโลอยู่อีก อีกหลายวันอยู่เด้อกว่าจะเต็ม หลักกิโลก็ได้ นอนยังก็ ขูดไปเรื่อยๆจ้ะขูดไปเรื่อยๆ ขูดไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยินดี ปลุกไม่ยอมตื่นมาให้กำลังใจแม่ปิ๋มเลยสันว่า <laughs> ยินดีทำไมปลุกไม่ตื่นล่ะ กินกาแฟนะบอกยายน้อย ไปลอดกินกาแฟได้ยังยัง ขอบคุณกำลังใจเนาะ ยายน้อยนี่ทั้งบ้านฟ้าทั้งบ้าน บ้านฟ้าบ้านแดงเลยยายน้อยมาช่วยแม่ปิ๋มนี่ ตัวจริงไม่มาก็เอาดารามาประจำเลย แม่ปิ๋มเห็นตลอดนั่นแหละ แต่แม่ปิ๋มยังไม่อ่ามีการไปให้กำลังใจยายน้อยเต็มที่เลย ไปเต็มที่ยังไม่ได้ยังเลยค่ะมัวแต่ปลุก ยินดีอยู่ <laughs> ปลุกว่าตื่นเลยบ่จ๊ะ ปลุกไม่ตื่นเลยใช่ไหม ไม่ใช่แบตเตอรี่เขาหมดเหรอ